ถามผู้เครื่องบาทเนี่ยจ้าอีกเครื่องนึงเอาไว้ซ้ายเพิ่นว่า แม่นต้นนี้หยัง แล้วจ้าแม่ปิม ต้นผักกุ้มแม่จ้าต้นผักกุ้มนี่ต้นผักกุ้มผักกุ้มเฮาไปเฮ็ดผักดองแม่จ้านี่ นี่ ทางเมืองนอกเมืองหน้ามีบ่จ้า นี่อยู่ทางบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ นี่ทางบ้านเฮาเด้อจ้านี่ทางบ้าน อยู่ที่ร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อร้อยเอ็ดอำเภอทุ่งเขาหลวงเนาะ ผู้ใด ผู้ใดมาเห็น เคยเห็นบ่ค่ะนี่เคยเห็นบ่ต้นผักกุ้มนี่เคยเห็นบ่ ผู้ใดอยู่ทางอีสานบ้านเฮาก็สิเคยเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่เลย นี่ บ่เคยรู้จักจ้า นี่แหละจ้าผักกุ้มบ้านเฮาเนาะไปอันแช่น้ำไว้จักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งให้มันจืดน้ำให้มันจืดแล้วเฮาก็จังเอามาคั่นใส่เกลือ ใส่เกลือใส่น้ำเข้ามา กินกับป่นแซ่บแซ่บด้วยจ้าโคตรอร่อยเลยเพิ่นว่าแม่นบ่แม่ลี่
จ้าโคตรอร่อย
เออโคตรอร่อยใช่ไหม
จ้า โคตรอร่อยเลย
ไม่ใช่อร่อยเฉยๆนะโคตรอร่อยเลยนะ นี่ริมแม่น้ำชีจ้านี่ เห็นพญานาคไหม คุณทัศนีเห็นพญานาคไหม คุณทัศนีอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสเนาะเห็นตั้งแต่เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะ แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสเนาะ นี่มันจะโคตรอร่อยเลยเด้เพิ่นว่าซาน หนูก็อยู่ร้อยเอ็ดจ้า แต่ว่าบ่เคยเห็นบ่เคยกินจ้า ร้อยเอ็ดบางครั้งก็บ่มีได้อจ้ามันสิมีอยู่แถวแถบซี่เด้อค่ะเด้อ มันจะอยู่แถวแถบแม่น้ำซี ชายฝั่งนี่จ้ะมันสิเป็นชายฝั่งนะแม่น้ำชีไปนี่แม่ลีมาคุยให้เพิ่นฟังแหน่ว่ามันเกิดอยู่ไส
มันเกิดอยู่น้ำฟังซี่นี่แหละจ้าน้ำแม่น้ำซี่
มันเกิดอยู่น้ำแม่น้ำซี
ฟังซี่นี่
รัดคนฟากซีว่าซั่นว่าโอ้มีคนฟากซีมาอีกแม่ปิมสบายดีว่าซั่นว่า รัดคนฟากซี
โอ้
ผู้ใดเนาะรัดคนฟากซีนี่ รู้จักแม่ปิมบ่นี่
คนปากซี่บ่
คนฝากซี่ว่าซั่นคนฝากซี่ทางนี้กับคนฝากซี่คือกันล่ะจ้า
น้ำฝากซี่แม่
หนูอยู่ละเอ็ดบ่ได้อยู่
แหม่
เมืองนอกเด้อจ้าโอ้อยู่ละเอ็ดบ่จ้านึกว่ามันอยู่เมืองนอกเนาะเห็นอันแฟนเป็นอันนั้นเนาะ
หมอลำเขาล่ำแหม่
อยู่ละเอ็ดมันก็สิแบบว่า อยู่ละเอ็ด มันก็สิมีอันอยู่แถวแม่น้ำซี่แม่จ้ามันก็สิเกิดอยู่แถวแม่น้ำซี่ ขนมหนึ่งห่อ ขอบคุณจ้าราดคนฟากซีขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ให้ขนมหนึ่งห่อ
คนฝากซี่นั่นแหม่
เออหมอลำว่าคนฝากซี่ฝากซี่หมอลำเพิ่นว่า คนฝากสี คนฝากสี เอาคือขึ้นไปนี่จากกันละบัดเนี่ย
มา ขึ้นมาโลด เราสิแล้วแล้วนั่น
ขนมหนึ่งห่อ
ยอดสูงๆ แม่ทั้งหัวเจ้าแม่สองยอดแม่สองต้นสองงานั่นแม่น่ะ
เดี๋ยวกล้องกับผักกันเด้อจ้ะเด้อ สิให้เบิ่งพญานาคถ่าเด้อ ผมอยู่ยโสใกล้ๆ กันครับ โอ้ ว่าคนฝากซี่ว่าซั่น ยโส ยโสกับฝากซี่ นึกว่าเป็นบ้านตะไคร่นี่ นี่ตะไคร่ ฝากซี่เขาเรียกนี่ นี่บ้านตะไคร่ข่อยอีกอยู่ฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งหนึ่งเนาะ ยโสธรพุ้นติ ยโสธรมีไหม ผักกุ่มมีไหม ยโสธรน่ะ ฝากบ้านแน่เด้อจ้า พี่น้อง เพิ่นว่า ฝากนำกันล่ะ คุณทัศนีบ้านเต็มหรือยัง ผู้ใดบ่ทัน บ้านบ่ทันเต็มก็เอากันไปได้เด้อจ้า แม่ปิ๋ม แม่ปิ๋มบ้านเต็มมื้อวานนี่จ้า พี่น้องมาซอยมื้อวาน พี่น้องมาซ่อมหลังคาซ่อมฝาบ้านซอยเนาะจ้าเนาะ เต็มมื้อวานเนาะจ้า บ้านเต็มมื้อวานนี้ หลังคาบ่ทันเต็มอยู่จ้า โอ้ เดี๋ยวแม่ปิ๋มจะเอาบ้านรองไปให้เด้อ แต่ว่าบ้านจริงเราก็ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาบ้านรองไปอีกที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ บ้านรองจะไปอีกที่หนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้มาบ้านเดียวเนาะ อีกบ้านหนึ่งก็อยู่บ้าน มีกินประจำครับ อ๋อ มีกินประจำ สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวเอ็ม สปป.ลาว สวัสดีครับ เลิฟ 17 สวัสดีครับบ่าวเอ็ม สวัสดีบ่าวเอ็มจ้า ทัศนี ฝากบ้านทัศนีด้วยเด้อค่ะเด้อ ทัศนีเพิ่นบ่ทันเต็มบ้านเนาะ บ่าวเอ็มบ้านเต็มไปจ้า บ้านเต็มไปบ่าวเอ็ม บ่าวเอ็มบ้านเต็มหรือยังเนาะ แม่ปิ๋มเต็มมื้อวานนะจ้าเด้อ เพิ่นซ่อมบ้านให้แล้วมื้อวานนี่ เพื่อนๆ เพิ่นมาสร้างบ้านให้แล้วเสร็จมื้อวานนี่จ้า